สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวการเปลี่ยนไส้กรองของเอ่อเครื่องฟอกอากาศ Xiaomi นะครับ เราใช้รุ่นนี้มาก็ประมาณเกือบปีนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องกรองอากาศเนี่ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกตลอดว่าเฮ้ยเนี่ย เหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับทุกครั้งที่เปิดเครื่องเนี่ยลองเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ของเราเต็มแล้ว ที่จอมันจะมีบอกแดงๆนะศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่จอมันจะมีบอก มันจะลดลงมาพอถึง สิบเปอร์เซ็นต์ มันเริ่มแดงแดงแดงแล้วมันก็จะบอกว่าเฮ้ยนะเตรียมเปลี่ยนไส้กรองได้แล้วนะครับเราก็ไปสั่งไส้กรองมาจากใน Shopee นะครับ ไส้กรองรวมค่าส่งมาบ้านทั้งหมด เก้าร้อยสอง บาทนะครับเราก็จะเปลี่ยนไส้กรองพร้อมกันแล้วกันเนาะว่าเปลี่ยนยังไงตรงไหนเปลี่ยนแล้วเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ด้านหลังเครื่องจะมีที่เปิดตรงนี้นะครับนี่นะครับ ถอดปลั๊กเรียบร้อยนะอ่า เปิดมาก็จะมีนี่นะครับ แนะนำว่าใครที่แพ้ฝุ่นนะครับใส่หน้ากากหน้ากากอนามัยเนี่ยนะครับใส่ก่อนนะครับใส่เพื่อกันฝุ่นก่อนไม่งั้นฝุ่นที่เป็นมากับพวกกรองอากาศกรองแอร์เนี่ยค่อนข้างจะเข้าจมูกง่ายและค่อนข้างจะทำให้เกิดภูมิแพ้ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปใส่แป๊บหนึ่ง ใส่หน้ากากแมสกันฝุ่นเรียบร้อยแล้วก็จะพูดไม่ค่อยชัดนะครับเอ่อตรงนี้เราก็จะเห็นไส้กรองไส้กรองของมันเนาะ นะครับตรงนี้จะมีที่เลื่อนคลายล็อกนะทางนี้นะครับ จะเป็นที่เลื่อนคลายล็อก ก็เลื่อนเลย นี่นะครับ มันปกติปิดมันจะยกขึ้นพอเลื่อนปุ๊บมันจะหล่นลงมานะครับ นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะไส้กรองที่เราใช้แล้วนะครับ ก็ฝุ่นเต็มนั่นแหละนะครับ มาเปลี่ยนอันใหม่กัน นี่คืออันใหม่ที่เราซื้อมานะครับนี่นะครับ Shopee นะครับมาเชียงใหม่นะครับ ไส้กรองนี้มันเปิดพร้อมกันเลย นี่ เปรียบเทียบอันเก่าอันใหม่นะครับ ไม่แน่ใจว่าสีคนละสีหรือเปล่า ในกล่องก็จะมีแค่นี้นะครับมีแค่ตัว กรองวิธีเปิดกรองนะครับ หมดแล้ว เรียบร้อยนะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็เหมือนเก่านี่แหละนะครับไม่มีอะไรแค่มันใหม่แล้วมันก็สะอาดแค่นั้นเองนะครับก็เราก็จะใส่เอาไว้ที่เดิมนะครับ ใส่ไปล็อกที่เดิมแล้วก็ดันขึ้น เหมือนเดิมนะครับ อ่าเปิดใหม่ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไส้กรอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเริ่มใช้งานได้เดี๋ยวผมขออนุญาตกดปุ่มรีเซ็ตอีกรอบหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนไส้กรองแล้วนะครับ Xiaomi เนี่ยนะครับถ้าเราเปลี่ยนไส้กรองแล้วเราต้องปิดฝาหลังให้เรียบร้อยนะครับถ้าเราไม่ปิดฝาหลังให้เรียบร้อยเนี่ยเครื่องก็จะไม่ทำงานนะครับ เท่านี้เองครับง่ายแล้วก็สะดวกใครที่ซื้อ Xiaomi เครื่องฟอกอากาศรุ่นนี้มาใช้ก็สามารถซื้อกรองมาเปลี่ยนได้เอง ง่ายสะดวกทีเดียวครับ